ผมเริ่มไม่เข้าใจจริงๆนะ ทุกคำถามของผม ผมต้องการคำตอบ
Action โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
วันนี้เรามาเจอกับน้อง
ครับ สวัสดีครับ นายสัจจาราชา ชื่อเล่นชื่อจาจาครับ อยู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลครับ
อืม เพื่อนๆจะได้เจออะไรไหมครับวันนี้
วันนี้ก็เรียนปกติ แต่ตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมีละครเวทีของชมรมกันครับ
จาจารับหน้าที่อะไรครับ
เป็นนักแสดงสมทบ แล้วก็เป็นประธานชมรมคุมชมรมอย่างนี้
อืม ที่นี่คือเขามีชมรมละครเวทีมานานหรือยังครับ
เพิ่งเปิดได้สองปีเองครับ
คือจาจาเป็นตัวตั้งตัวตีหรือเปล่า
ใช่ คือรุ่นพี่เขาอยากให้มีชมรม แล้วเราก็สนิทกับรุ่นพี่ทีมก็เลยร่วมกันแล้วก็เปิดชมรมเมื่อปี
อืม อืม
สองพันสิบแปด ครับ
แล้ววันนี้นี่คือเราแสดงไปอะไรครับ ในเรื่องอะไร
วันนี้ละครเวทีชื่อเรื่องว่า Part Time เป็นละครแนวดราม่า comedy
อืม
ก็รับบทเป็นเลขา เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูตอนเย็น
อืม ก็คือแสดงให้นักเรียนในโรงเรียนได้ดู
ใช่ มันเป็นการสร้างผลงานให้กับเด็กในชมรมด้วย เพราะเด็กในชมรมส่วนใหญ่ก็อยากจะเข้านิเทศศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เป็นการฝึกงานไปในตัวด้วย
อืม โอเค ต้องมีการซื้อบัตรซื้ออะไรเข้าชมปะ
มีมีค่าบัตรพี่ แต่ไม่ใช่เงิน
อ่า
มันคือการ Subscribe YouTube ชมรมพี่
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับจาจา
อยู่มาหกปีแล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวอย่างนั้นวันนี้เบื้องต้นให้จาจาพาไปรู้จักกับโรงเรียนตอนเช้ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
บริเวณมานั่งของโรงเรียน ตอนเช้าๆเขาก็จะมานั่งกัน เด็กนั่งเต็มโรงเรียนเลยพี่ เด็กโรงเรียนนี้มาเช้ามาก เพราะว่าเขาจะ
จาจามาถึงเรียนกี่โมงอ่ะ
มาปกติมาเจ็ดโมงไม่ก็เจ็ดโมงครึ่ง
อืม
แล้วเขาก็มีเข้าแถวตอนเจ็ดโมงสี่สิบ
คาบแรกเรียนกี่โมงครับที่นี่
คาบแรกเรียนแปดครึ่งครับ
ตั้งแต่ที่เราเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนี่คือ มีคนมาทักมีคนมาแบบว่าอะไรไหม
ทุกคนทุกคนเรียกว่ากัปตันหมดแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เป็นเลย
เอาเหรอ จาจาเคยบอกเราว่าชื่อชื่อเล่นจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อเอิร์ธก็ถ้าเป็นเพื่อนสมัยประถมที่มาเรียนด้วยเขาก็จะเรียกเอิร์ธ
อ่า
เพราะว่าเขาชินกับชื่อนี้ไปแล้วแต่คนอื่น
อ่า
คือคนอื่นเขาชอบเรียกชื่อจริงสัจจา
อ๋อ เรียกสัจจาก็คือเรียกจา
ใช่แล้วเขาก็จะเรียกชื่อสั้นๆว่าจา
อ๋อ เรียกจาอย่างเดียวโรงเรียนนี้มีนักเรียนเยอะไหมเนี่ย
ใช่ครับ มีประมาณ สามพัน คนครับม หก มี สิบสอง ห้องจะอยู่ หกทับสี่ เป็นวิทย์คณิตห้องแรก
อ่า ทำไมถึงเลือกเรียนสายวิทย์คณิตครับ
คือพื้นฐานเราเป็นคนเรียนพอใช้ได้ เราไม่ได้บอกว่าเราเรียนอย่างเราเป็นเรียนพอใช้ได้แล้วเราก็เรารู้สึกว่าเราเรียนภาษาไม่ค่อยได้อะพี่เราเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้เราเดี๋ยวห้านาทีเราก็ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าวิทย์คณิตดีกว่า
อืม อืม อ่า อืม การอยากเข้านิเทศนี่คืออยากเรียนทางด้านนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนแรกก็ไม่ได้อยากอะไรขนาดนั้นแต่พอได้มาคุกคีกับชมรมเนี่ยค่ะได้มาคอมทำละครเวทีประมาณมสามมสี่ก็เริ่มรู้สึกอยากอยากจะเข้าตรงนี้อยากจะทำงานอะไรกับตรงนี้อะค่ะ
อืม อืม แต่เห็นเขียนในข้อมูลส่วนตัวบอกว่าที่บ้านจริงอยากให้เป็นหมอมากกว่า
ใช่แม่แม่แม่พูดว่า เป็นหมอแต่แม่เขาก็ตามใจทุกอย่างแม่เขาไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออ ก็อาจจะเป็นแบบเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองหลายๆคนอยากให้ลูกได้เป็นเนาะ
ใช่
อืมอันนี้ห้องจาจาทางไหนครับ
ห้องห้องนี้เลยค่ะห้องติด
โอเคไป อาจารย์นั่งตรงไหนเนี่ย อาพาไปดูโต๊ะหน่อย
นี่อันนี้น้องๆเขียนให้ นี่อันนี้ port
ไหนรีวิวหน่อย
port อันนี้คืองานคอมเขาให้ทำ port
อืม
แล้วก็แนวก็ให้ทำ port ด้วยก็เลยทำอันเดียวแล้วก็ส่งทั้งสองวิชา
หน้าปกนี้ออกแบบเองไหมครับเนี่ย
ใช่ออกแบบ
โอ้ยเท่มากเลย
เพื่อนถ่ายรูปให้
อืม
อันนี้โปรไฟล์
อืม
อันนี้การศึกษา
เฮ้ย
น่ารักไหมพี่
เฮ้ยอันนี้อันนี้รูปตอนทำอะไรเนี่ย
อันนี้ตอนประถมได้เล่นเป็นสุสาคร
อืม
สุดสาครเมื่อตอนเป็นเด็ก
ใช่ครับ เขาให้ใส่เป็นหน้าหนึ่งว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนิเทศศาสตร์
อ่ะเพราะอะไรครับ
ก็เหมือนเดิมอะพี่ว่าพอเราได้เริ่มทำเราก็รู้สึกชอบมันเรารู้สึกรักมันแล้วเราอยู่กับชมรมละครมาเรารู้สึกผูกพันกับมันนะพี่เราก็เลยอยากที่จะเข้าศึกษาต่อนิเทศอันนี้เป็นชมรม
อืม อืม
แปดเรื่องแล้วนะพี่คลิปที่แล้วเป็นเจ็ดเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่แปดแล้วนี่หน้าสุดท้าย
อืม อืม อ๋อจะจะวางแผนในการเข้านิเทศยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ อ่านหนังสือพวก pat หนึ่งพวก gat เพราะว่านิเทศเขาใช้แค่นั้นนะครับ
อืม อืม
ประมาณนั้น
แล้วความมั่นใจนี่ตอนนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สี่สิบยังไม่ถึงครึ่งนะ ยังขาดอะไรอยู่ครับ
เรายังไม่ค่อยมั่นใจกับ การสอบเพราะว่าเพิ่งสอบ พี แอด ไปแล้วคะแนนมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะพี่
อืม
ก็เลยยังไม่มั่นใจ
โอเคน้องครับจาจาเป็นไงบ้างครับในห้อง
ก็เป็นคน friendly แล้วก็มีอะไรก็แบ่งเพื่อนตลอด
นี่อยู่ห้องเดียวกับจาจามาตั้งแต่มอะไร
ตั้งแต่ประถมแล้วค่ะ
ของตั้งแต่ประถมเหรอคนนี้ ตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมโอเคแล้วนี่อยากเข้าคณะอะไรครับ
อนุบาล อยากเข้าเทคนิคการแพทย์
โอเคคนนี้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  สวัสดีครับน้อง <laughs> น้องยิงน้ำอยู่เป็นไงบ้างครับเพื่อนเราคนนี้
ตลกดีมุกเยอะเด็กก็เก่ง
อืม อ่าคนนี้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 สวัสดีครับจาจาอยากเรียนนิเทศนี่คือเขามีแววไหม
สุดยอดเลยค่ะ
น่าน่าจะได้ไหม
ได้ค่ะ
น่าจะได้ใช่ไหม
ปังมาก
Hey! เอาเดี๋ยวก่อนนี่ไปไหน อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เป็นที่ทำการแสดงละครเวทีครับ แฮงค์ฮาวเวิร์ด คุณสลับป้ายชื่อหรือเปล่า ผมถามว่าคุณสลับป้ายชื่อหรือเปล่า
รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นเลขาครับในเรื่องคือเราเป็นผีพี่แล้วเราต้องมาเค้นข้อมูลคนที่เป็นพนักงานเฝ้าที่นี่
อืม อืม
แล้วเราก็เลยปลอมตัวมาเป็นเลขาแล้วพอเราเค้นเค้นเขาเขาไม่ยอมตอบเราสักทีเราก็จะเข้าไปบีบคอเขาแต่เขามีพระอยู่เราก็เลยกระเด็นออกมา
อืม
บทก็ประมาณนี้
แซมแซม sample หน่อยตอนที่จะเข้าไปเค้น
จะเข้าไปเค้น
อืม
เขินจัง เลย
Scene one, Apple, take one.
Action
ผมแล้วไม่เข้าใจจริงๆนะ ว่าทำไมคุณอันถึงจ้างคนเป็นใบ้แบบคุณมาทำงาน ทุกคำถามของผม ผมต้องการคำตอบ
โอเคโอเคแล้วตอนเป็นผีตอนเป็นผีไง
เป็นผีเหรอ
action
ผมไม่อยากบังคับคุณหรอกนะ ปวดแล้วพี่
อ่าโอเค อ่าปรบปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย โอเค จาจาเป็นไงบ้างครับอืม
เป็นคนเฮฮาครับ ตลกดีครับ
อืม
แต่
อืม
ถ้าทำงานจริงจังเขาก็จริงจังตลอดนะครับผม
อ่าโอเค อ่าคนนี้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  <laughs> อ่า
จาก็เป็นคนที่ต้องบอกนะคะว่าเรียนเก่งมากเกรดเขาแบบไม่เคยตกเลย และเรื่องกิจกรรมเนี่ยก็คือดีพอๆกับการเรียนมากๆเลยค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นคนที่ครบเครื่องที่สุดเลยค่ะ
อืมนิเทศศาสตร์จุฬานี่มีแววไหมฮะ
โอ้โหหนูบอกเลยนะคะว่าก้าวขาไปแล้วหนึ่งก้าวแล้วค่ะ
<laughs> อ่านี่คนนี้คนนี้ อ่าคนนี้คน
จาจาเป็นเป็นเลขาดิฉันค่ะ ก็จาจาก็รู้จักอาจารย์มาตั้งแต่จาจาอยู่มสามค่ะ
อ่า ครับ
เป็นคนปลุกปั้นมากับมือค่ะ
อืม อืม
ก็คิดว่า มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เขาจะเนี่ยจะได้ความฝันของตัวเองค่ะ เป็นคนที่ดี
อวยพรหน่อย
อวยพรเหรอคะ ก็ขอให้รวย ขอให้รวย
อ่ะฝาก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 เพื่อนคนนี้หน่อย
ก็
present หน่อยเพื่อนคนนี้พิพิเศษยังไงครับ
จาจาค่ะก็เป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนใช่ไหม
อืม
เรียนก็คือแบบเรียนเก่งมาก แล้วกิจกรรมคือดีเลิศประเสริฐศรีเก่งทุกด้านเลย
อืม อืม
ก็อยากให้โหวตให้จาจาหน่อยนะคะ คือคนแบบนี้หายาก
อืม
มหายากคือ
หายาก
มาฝากเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
โอ้
อ่าฝากเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
โอ้ ชอบ
อ่ะ
Please vote จาจา Yeah, thank you.
<laughs> แค่นี้ใช่ไหมโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่ะให้อาจารย์พูดปิดคลิปหน่อย
นั่นก็คือทั้งหมดของจาไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือว่าในส่วนกิจกรรมของจาก็ถ้าอยากรู้ในเกี่ยวกับตัวจามากกว่านี้ อยากรู้ว่าจามีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรที่ แสดงก็ได้แล้วก็เรียนก็ยังดีอยู่ ก็อย่าลืมโหวตให้จาเป็นกัปตัน ก็อย่าลืมเชียร์จาจาด้วยนะครับ
อืม โอเคขอบคุณครับ